แกงผักกาดใส่ปลาหม้อๆเจ้าดู อื้อหือน่ากินขนาดผักกะจีพริกกับไอ้น้ำเมาะเจ้า
กาผักชี
แกงผักกาดแล้วก็ใส่ผักจีลาวด้วยนะเจ้า ใส่ปลาลงมาเลยนี่ สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกินดูปลาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงผักกาดใส่ปลามาเจ้านี่ เครื่องก็จะมีจะไคร้พริกหอมขาวหอมแดงเนาะใส่จะไคร้ซอยลงไปก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวเจ้า หอมแดง ตามด้วยพริกเจ้า
ใส่พริกสดวันนี้
แกงผักกาดใส่ปลานี่จะใจพริกสดนะเจ้านี่นะ ตามด้วยเกลือเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า เสร็จแล้วเราก็ตักพริกที่ตำมาใส่ในหม้อเลยเจ้า ในหม้อนี่แม่บอกก็ใส่น้ำตั้งน้ำไว้แล้วเนาะ ตักน้ำมาล้างโคกให้หน่อย เทน้ำล้างโคกลงมาเจ้า เติมน้ำปลาร้าต้มสุกลงมาเล็กน้อยเจ้า นี่ น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์เนาะดูใส่กันเป็นแกลลอนนี่เลยเนาะ
หอม
นี่เจ้าน้ำแกงเดือดละ ตั้งไว้กามน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่ผักลงมาเลยเจ้านี่
กาผักชี
แกงผักกาดแล้วก็ใส่ผักจีลาวด้วยนะเจ้า แกงผักกาดกับผักจีนี่มันกู้กันนะมันดึงล้ำนี่ แกงผักกาดใส่ผักจีลาวแล้วก็ใส่ปลาหม้อๆมันใส่ผักจีลาวมันนี่มันหอม นี่ ผักไปกะละมังเขาเหรอกำเดิมได้ <laughs> ยอบไปเลย ดู มันหอมผักจีลาวเนาะ
อืม
อืม เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ก่อนเจ้า รอผักสุกก่อนเนาะนี่เจ้าผักสุกละใส่ปลาลงมาเลย นี่ ใส่ปลาแล้วปิดฝาไว้ก่อนเจ้า เดี๋ยวรอปลาสุกก่อน นี่เจ้าสุกละจะปรุงแล้วเจ้า เติมแป้งหวานลงไป อีแม่เปิ้นเอาแป้งหวานใส่ในปากไว้แล้วเนาะ นี่นะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักป้อมลงมาเจ้านี่ ใส่ผักป้อมให้มันหอม เจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราชิมดูก่อน ว่าจับหรือยัง จับก็คือว่าอร่อยหรือยังอีนะเจ้า <laughs> คนเหนือไปช่องจับอีเนาะ อืม เป็นไง อืม ปอละวะ อุ้ยแก้วก็งอกหัวนี่จับละ ปอละลำละวะเจ้า
ลำแล้ว
นี่เจ้าเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยเลย แกงผักกาดใส่ปลาหม้อๆเจ้าดู อื้อหือ น่ากินขนาด ผักกะจีพริกกับไอ้น้ำเมาะเจ้า จีพริกดิบนี่เนาะ กับนี่ล้ำขนาดเลย ควันกุนๆฮ้อนๆเลยเจ้า แกงผักกาดใส่ปลาล้ำๆ หอมสดๆเลยเจ้านี่ ถ้าเฮามีพริกนะ เฮาจีพริกดิบนี่นะเจ้า กับนี่ล้ำขนาดเลยเนอะแกงผักกาดอีนะ มันหอมอย่างกับหัวหอม ผักจีลาวหอม ผักป้อมหอมไปจากกันเห็นว่าเจ้า หน้าตาน่ากินขนาดเลยเนอะ มากินข้าวแลงด้วยกันนะเจ้า แกงผักกาดใส่ปลาหม้อๆ.